รแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงเกล้าเนาจิตใจ เบญจางคะประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกริกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระปัญญานันทมุนี พระประธานสงฆ์ พระมหาเฉลิมปิยทัสสี ท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชีวัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน
ธรรมะสวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้า เตปิตกะโคสิกา นางสาวอรุณรัตน์คล้ายพงศ์ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรม จากพระไตรปิฎกก่อนเทศนา ดังนี้ สิงคารกสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น สิงคารกะคหบดีบุตร ลุกขึ้นแต่เช้า ออกจากกรุงราชคฤห์ มีผ้าเปียก มีผมเปียก ประคองอัญชลีไหว้ทิศทั้งหลาย คือทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องบน ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาค ทรงครองอัตตรวาสก ถือบาทและจีวร เสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์ เพื่อบิณฑบาต ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นสิงกระคหบดีบุตร ผู้ลุกขึ้นแต่เช้า ออกจากกรุงราชคฤห์ มีผ้าเปียก มีผมเปียก ประคองอัญชลีไหว้ทิศทั้งหลายอยู่ จึงได้ตรัสถามสิงคารกะคหบดีบุตรดังนี้ว่า คหบดีบุตร เธอลุกขึ้นแต่เช้า ออกจากกรุงราชคฤห์ มีผ้าเปียก มีผมเปียก ประคองอัญชลีไหว้ทิศทั้งหลายอยู่ เพราะเหตุไร สิงคารกะคหบดีบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บิดาของข้าพระองค์ก่อนจะตาย ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า นี่แน่ลูก เจ้าพึงไหว้ทิศทั้งหลาย ข้าพระองค์สักการะเคารพ นับถือบูชาคำของบิดา จึงลุกขึ้นแต่เช้า ออกจากกรุงราชคฤห์ มีผ้าเปียก ผมเปียก ประคองอัญชลีไหว้ทิศทั้งหลาย คือทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องบนอยู่ ว่าด้วยการปิดป้องทิศหก อริยสาวกเป็นผู้ปิดป้องทิศหกเป็นอย่างไร คหบดีบุตร เธอพึงทราบทิศหกนี้ คือพึงทราบว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่าอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา พึงทราบว่าบุตรและภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง พึงทราบว่ามิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย พึงทราบว่าทาสและกรรมกรเป็นทิศเบื้องล่าง พึงทราบว่าสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน คหบดีบุตร บุตรพึงบำรุงมารดาบิดา ผู้เป็นทิศเบื้องหน้า โดยหน้าที่ห้าประการ คือ 1. ท่านเลี้ยงเรามา เราจักเลี้ยงท่านตอบ 2. จักทำกิจของท่าน 3. จักดำรงวงตระกูล 4. จักประพฤติตนให้เหมาะสมที่จะเป็นทายาท 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน มารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้า บุตรบำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยหน้าที่ห้าประการคือ 1. ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. หาภรรยาหรือสามีที่สมควรให้ 5. มอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันสมควร คหบดีบุตร มารดาบิดา ผู้เป็นทิศเบื้องหน้า บุตรบำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยหน้าที่ห้าประการนี้ ทิศเบื้องหน้านั้น เป็นอันชื่อว่ากุลบุตรได้ปิดป้อง ทำให้เกษมปลอดภัยแล้วด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตร ศิษย์พึงบำรุงอาจารย์ ผู้เป็นทิศเบื้องขวา โดยหน้าที่ห้าประการ คือ 1. ลุกขึ้นยืนรับ 2. เข้าไปคอยรับใช้ 3. เชื่อฟัง 4. ดูแลปรนนิบัติ 5. เรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ อาจารย์ ผู้เป็นทิศเบื้องขวา ศิษย์บำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยหน้าที่ห้าประการคือ 1. แนะนำให้เป็นคนดี 2. ให้เรียนดี 3. บอกความรู้ในศิลปวิทยาทุกอย่างด้วยดี 4. ยกย่องให้ปรากฏในมิตรสหาย 5. ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย คหบดีบุตร อาจารย์ผู้เป็นทิศเบื้องขวา ศิษย์บำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยหน้าที่ห้าประการนี้ ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันชื่อว่าศิษย์ได้ปิดป้อง ทำให้เกษมปลอดภัยแล้วด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตร สามีพึงบำรุงภรรยา ผู้เป็นทิศเบื้องหลัง โดยหน้าที่ห้าประการ คือ 1. ให้เกียรติยกย่อง 2. ไม่ดูหมิ่น 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ 5. ขยันไม่เกียจคร้านในกิจทั้งปวง คหบดีบุตร ภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลัง สามีบำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยหน้าที่ห้าประการนี้ ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันชื่อว่าสามีได้ปิดป้อง ทำให้เกษมปลอดภัยแล้วด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตร กุลบุตร พึงบำรุงมิตรสหายผู้เป็นทิศเบื้องซ้ายโดยหน้าที่ห้าประการคือ การให้การแบ่งปันสิ่งของ 2. กล่าววาจาเป็นที่รัก 3. ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ 4. วางตนสม่ำเสมอ 5. ไม่พูดจาหลอกลวงกัน มิตรสหายผู้เป็นทิศเบื้องซ้าย กุลบุตรโดยบำรุงหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยหน้าที่ห้าประการคือ 1. ป้องกันมิตรผู้ประมาทแล้ว 2. ป้องกันทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เมื่อมีภัยก็เป็นที่พึ่งพำนักได้ 4. ไม่ละทิ้งในยามอันตราย 5. นับถือตลอดถึงวงตระกูลของมิตร คหบดีบุตร มิตรผู้เป็นทิศเบื้องซ้าย กุลบุตรบำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยหน้าที่ห้าประการนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันชื่อว่ากุลบุตรได้ปิดป้องทำให้เกษมปลอดภัยแล้วด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตร นายพึงบำรุงทาสกรรมกรผู้ทิศเบื้องล่างโดยหน้าที่ห้าประการคือ 1. จัดการงานให้ทำตามความเหมาะสมสมควรแก่กำลัง 2. ให้อาหารและค่าจ้าง 3. ดูแลรักษายามเจ็บป่วย 4. ให้อาหารมีรสแปลก 5. ให้หยุดงานตามโอกาส ทาสกรรมกรผู้มีทิศเบื้องล่าง นายบำรุงโดยหน้าที่ห้าประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์ด้วยหน้าที่ห้าประการคือ 1. ตื่นขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานเข้านอนทีหลังนาย 3. ถือเอาแต่ของที่นายให้ 4. ทำงานให้ดีขึ้น 5. นำคุณของนายไปสรรเสริญ คหบดีบุตร ทาสกรรมกร ผู้เป็นทิศเบื้องล่าง นายบำรุงโดยหน้าที่5ประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์นายด้วยหน้าที่5ประการนี้ ทิศเบื้องล่างนั้นเป็นอันชื่อว่านายได้ปิดป้องทำให้เกษมปลอดภัยแล้วด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตร กุลบุตรพึงบำรุงสมณพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบนโดยหน้าที่5ประการ คือ 1. จะทำสิ่งใดก็ทำด้วยความเมตตา 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. จะคิดสิ่งใดก็คิดด้วยเมตตา 4. เปิดประตูต้อนรับ 5. ถวายปัจจัยเครื่องยังชีพ สมณพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบน กุลบุตรบำรุงโดยหน้าที่5ประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยหน้าที่6ประการ คือ 1. ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงาม 4. ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 5. อธิบายสิ่งที่เคยฟังแล้วให้เข้าใจแจ่มแจ้ง 6. บอกทางสวรรค์ให้ คหบดีบุตร สมณพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบน กุลบุตรบำรุงโดยหน้าที่5ประการนี้แล ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยหน้าที่6ประการนี้ ทิศเบื้องบนนั้นเป็นอันชื่อว่ากุลบุตรได้ปิดป้องทำให้เกษมปลอดภัยแล้วด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงตรัสพุทธภาษิตนี้แล้วจึงได้ตรัสพุทธภาษิตต่อไปอีกว่า มารดาเป็นทิศเบื้องหน้า อาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา บุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง มิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย ทาสกรรมกรเป็นทิศเบื้องล่าง สมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน คฤหัสถ์ในตระกูลผู้มีความสามารถ พึงไหว้ทิศเหล่านี้ บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยศีล เป็นคนละเอียดและมีไหวพริบ มีความประพฤติเจียมตัว ไม่แข็งกระด้าง เช่นนั้น ย่อมได้ยศ คนขยันไม่เกียจคร้าน ย่อมไม่หวั่นไหวในอันตรายทั้งหลาย คนมีความประพฤติไม่ขาดตอน มีปัญญาเช่นนั้น ย่อมได้ยศ คนชอบสงเคราะห์ ชอบสร้างไมตรี รู้เรื่องที่เขาบอก ปราศจากความตระหนี่ เป็นผู้ชอบแนะนำ ชี้แจงแสดงเหตุผล เช่นนั้นย่อมได้ยศ การให้วาจาเป็นที่รัก การประพฤติประโยชน์ในโลกนี้ และการวางตนสม่ำเสมอ ในธรรมนั้นๆตามสมควร สังคหธรรมเหล่านี้ และช่วยอุ้มชูโลก เหมือนลิ่มสลักเพลาคุมรถที่แล่นไปไว้ได้ฉันนั้น ถ้าไม่มีสังคหธรรมเหล่านี้ มารดาหรือบิดา ก็ไม่พึงได้รับการนับถือ หรือการบูชา เพราะบุตรเป็นเหตุ แต่เพราะบัณฑิตเล็งเห็นความสำคัญของสังคหธรรมเหล่านี้ ฉะนั้นบัณฑิตเหล่านี้จึงถึงความเป็นใหญ่ และเป็นผู้น่าสรรเสริญ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว สิงคารกะคหบดีบุตร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระองค์ ผู้มีพระภาคชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรม แจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต ท้ายนี้สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดพองพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ